เดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันออสซิลโลสโคปของรุ่นนี้เป็นแบบดิจิตอล เนาะ มาดูรายละเอียดนิดๆหน่อยๆพื้นฐานนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง เปิดเครื่องสิ โอเคครับ ทีนี้เวลาใช้งานออสซิลโลสโคปสิ่งที่จะต้องมีประกอบเลยก็คือตัวสายโผกแบบนี้ นะ มันก็จะ เอาไว้จับสัญญาณไว้เป็นตัวคีบนะฮะ ก็คือ อันนี้ก็กด ลงมาก็จะมีแง่งออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นปากคีบ ก็เหมือนกับเป็นสายดำแดงนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมี ตัวเชื่อมเข้าไปที่ ช่องสัญญาณที่เราต้องการวัด รุ่นนี้ก็จะมีอยู่ 1 2 Channel นะครับ หลักๆของออสซิลโลสโคปนี่ก็จะมี วัดแรงดันไฟฟ้า แล้วก็ดูช่วงเวลาที่เป็นคาบหรือความถี่ได้นะครับ ก็แรงดันไฟฟ้าก็จะอยู่ในแกน Y ก็จะเป็น ส่วนนี้ตัวควบคุม ส่วนเวลาก็จะเป็นแกน X นะครับ ก็จะเป็นส่วนนี้เป็นตัวควบคุม อันนี้คือหลักๆนะครับ เดี๋ยวนะ ทีนี้เรามาดูว่า มันจะ ทำยังไง อันดับแรกเราเสียบสายโผล่เข้าไปก่อนเลือกช่องที่1แล้วก็บิด โอเค ทีนี้เวลาเช็คโผล่ปกติแล้วเขาจะเวลาเช็คสัญญาณกับโผล่นี่ก็คือเขาจะมีจุดให้เราเช็คก็คือจุดนี้ นะครับ ที่เป็นสัญญาณออกมาก็จะมีรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสัญญาณสี่เหลี่ยม นะครับ เราก็น่าจะหนีบเข้าไปเลย ตรงนี้ นี่ นะครับ กดแล้วหนีบปั๊บโอเค อีกข้างล่างตรงนี้ เป็นกราวก็ เป็นขั้วลบนั่นแหละอ่ะก็เอาตัวนี้หนีบเข้าไป โอเค ทีนี้ สีแดงนี่น่าจะเป็น ให้ทำงานเนาะ run กับ stop auto ก็น่าจะเลือกสัญญาณเลยงั้นเราเลือกกด auto ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค โอเค เห็นแล้ว ก็จะเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมตามรูปนี้ที่มันให้มาเนาะ ตัวเครื่องให้มา ทีนี้มาดูไอ้ตรงนี้ว่าเราจะเล่นยังไงได้บ้าง โอเคครับ channel ที่ 1 ก็คือช่องที่เราเสียบ channel ที่ 1 นะครับ ทีนี้เราสามารถปรับได้ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับอ๋อก็จะมีตัวเลข ให้ดูด้วยนะครับว่าปรับไปอยู่ที่ตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคแท็บนี้จะเป็นเมนูขึ้นมา แล้วก็จะมีปุ่ม on off เมนู โอเค เรากดก็จะหาย โอเค เราเปิดก็จะขึ้นมาตามสีเขียวที่เรากำหนดหรือที่เรากดหรือที่มันแสดงผลเนาะสมมติว่าเราปิดไปก่อนทีนี้นะครับ สมมติว่าเราจะดูว่าจุดที่เราเอาสายไปเชื่อมตรงนี้นะครับ มีแรงดันเท่าไหร่ เราก็จะมาดูว่าค่าที่เราตั้งไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นเนี่ยที่เขาเขียนไว้ก็คือ 500 มิลลิโวลต์ ความหมายคือว่า 1 ช่อง 1 ช่อง มีค่าเท่ากับ 500 มิลลิโวลต์ เพราะฉะนั้นถ้าเรานับจากนับค่าแอมพลิจูดนะฮะ ก็คือตามแกน y จากล่างไปบนหรือบนลงมาล่างก็ได้ ก็นับดูว่ามีกี่ช่องนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ช่องนะครับ ก็นับเลย 2 ช่องก็จะเป็น 1 โวลต์มาอีก 2 ช่องก็เป็น 1 โวลต์ มาอีก 2 ช่องก็เป็นอีก 1 โวลต์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 3 โวลต์ ทีนี้นับยังไงให้มันง่าย ก็คือเราก็ต้องปรับให้มันอยู่ในเส้นตาราง display ก็คือ เดี๋ยวนะ มันน่าจะปิดได้ โอเคเนี่ย ตาราง display ตรงนี้มันจะ fix ไว้คงที่เหมือนกระดาษกราฟโอเค พอเราเปิดตรงนี้ เราก็ปรับมาให้มันอ่านค่าง่ายๆเช่นปรับไปอย่างนี้ ก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5 6 ช่องเป๊ะๆนะครับ โอเค ทีนี้ถ้ามันเยอะเกินไป ถ้าเราปรับ หมายถึงว่ามันกว้างเกินไป มันใหญ่เกินไป เราก็ปรับให้มันเหมาะสม ถ้าเราปรับอยู่เท่านี้ก็คือ1ช่องเท่ากับ 1 โวลต์ เราก็นับก็จะเป็น 1 2 3 ก็แสดงว่า 3 โวลต์นะครับ โอเค อันนี้คือวิธีการอ่านออสซิลโลสโคปแล้วก็คืออ่านลักษณะของแรงดันไฟฟ้า เดี๋ยวนะขอดูอีกหน่อย เขามีปุ่มให้กดตรงกลาง ตรงนี้จะเป็น set zero มันจะเขียนบอกไว้ตรงนี้ ถ้าเราลองกด ชึบ โอเค พอเรากดปั๊บ มันจะมาเริ่มที่แกนกลางของ หน้าจอ แบบนี้เราก็อ่าน 1 2 3 ได้ แสดงว่าจุดนี้เนี่ยจะปล่อยแรงดันออกมาอยู่ที่ 3 โวลต์ไว้ให้เราเทียบว่า โพบเราสามารถวัดได้ 3 โวลต์จริงไหมอย่างนี้นะครับ ถ้าเที่ยงตรง ถ้าเราคิดว่ามันเที่ยงตรงเราก็ เอาโพบไปใช้งานกับสัญญาณอื่นได้ นะครับ อันนี้คือในส่วนของแรงดันเนาะ ทีนี้ถ้าเราปรับใหม่ล่ะ ปรับเป็น 2 หรือว่า 2 โวลต์ต่อช่อง มันก็คือ 1 ช่องเท่ากับ 2 โวลต์ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งของช่องที่ 2 มันก็คือ 1 โวลต์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราตั้งอย่างนี้มันก็จะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่ามันอ่านค่ายากแค่นั้นเองนะครับ เราก็ต้องปรับโวลต์ per div ให้มันเหมาะสม โอเค เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่ 1 โวลต์นี่เหมาะสม อ่านง่ายๆ 500 ก็อ่านได้นะเราก็ปรับมา ก็ได้ อ่านง่ายเหมือนกัน แต่ว่า มันก็จะดูใหญ่ไปถ้า 200 200 ก็ได้ แต่ว่าก็จะล้นจอ ซึ่งมันก็ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง เลือกหา ค่าโวลต์ per div ที่มันเหมาะสมกับ สิ่งที่เราต้องการแล้วกัน โอเค <coughs> ทีนี้เรามาดูต่อมาก็คือจะเป็น time per div ก็คือแกน x มันก็คือช่องนี้ ตอนนี้ที่เครื่องปรับไว้ที่ ตั้ง auto ไว้ที่ 500 microsec นะครับ ทีนี้ถ้าเราปรับอีก ก็จะเป็น 200 ค่า microsec 100 นะครับ นี่ 1 millisec ทีนี้วิธีการอ่านก็คงจะเหมือนกันนะเราก็จะดูเป็น รอบเป็นของลูกคลื่นนะครับ โอเค อันนี้คือเราเลื่อนซ้ายขวาได้ หลักการก็เหมือนกัน ก็ เราก็ดูยอดคลื่น ให้มันครบรอบนะครับสมมุติว่า เลือก ตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ ก็ที่เดิมมันนั่นแหละ หนึ่งรอบมันก็คือจากจุดนี้ ใช่ไหมครับ มาถึง จุดนี้มันก็คือเหมือนคลื่นรูปคลื่นเรานี่แหละ จุดนี้ก็คือจุดนี้มาถึงจุดนี้ หรือมุมนี้มาถึงมุมนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้น อันนี้คือเวลาที่มันเคลื่อนที่ครบ 1 รอบ ใช้เวลาไปก็คือ 1 millisec แสดงว่าความถี่มันก็คือ 1 ส่วน millisec ก็มีค่าเท่ากับ 1,000 นะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ถ้ามันแคบไปรู้สึกว่ามันอ่านยากเราก็ ปรับให้มันเหมาะสมเช่นมัน อยู่ที่ 500 ใช่ไหมครับ 500 microsec แสดงว่า 1 ช่องนี้คือ 1 ช่องมีเวลาก็คือ 500 microsec ทีนี้เราก็ดู 1 ลูกคลื่นเรา ว่ามันมีทั้งหมด กี่ช่องนะครับ ทีนี้ 1 ลูกคลื่นไอเนี้ยก็คือ มันคือมุมนี้มาถึงมุมนี้ใช่ไหม ก็คือรอบหนึ่งปึ๊บหนึ่งรอบนะครับ มุมนี้มาถึงมุมนี้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้มาตรงนี้ มีอยู่ 2 ช่อง 1 ช่องคือ 500 เพราะฉะนั้น 2 ช่องก็คือ 1,000 millisec ซึ่ง 1,000 millisec ก็เป็นเวลาที่มันเคลื่อนที่ได้ 1 รอบคือ 1,000 millisec เพราะฉะนั้นความถี่ก็คือ 1,000 นั่นเองนะครับ ก็ไปแทนค่าในสมการธรรมดา โอเคนะครับ นี่คือ ฟังก์ชัน เบื้องต้นง่ายๆนะครับ วันนี้เราก็ต้องปรับแกน x แกน y ให้มันมีความเหมาะสม หมายถึงว่าให้มันอ่านค่าได้ง่าย ๆ นั่นเอง นะครับ ตามสัญญาณที่มันจะเข้ามา ทีนี้ในความเป็นจริงแล้วนี่สัญญาณที่จะเข้ามาบางครั้งมันก็จะ ล้นหน้าจอไป ล้นหน้าจอ display ไปนะไม่ว่าจะเป็นแกน x หรือแกน y เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตรงนี้แหละครับ ปรับ time per div กับ volt per div ให้มันมีความเหมาะสม นะครับอันนี้คือมันเป็นสัญญาณที่มาจาก ตัว probe adjust ก็คือ เอาไว้ให้เราสอบเทียบก่อนนะครับ ว่าเครื่องมือเราสามารถที่จะนำไปวัดค่าสัญญาณทางไฟฟ้าได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง จับกับสัญญาณประเภทอื่นดูนะครับ ว่ามันจะ มีค่าใกล้เคียงกันไหมนะครับ